นี่คือชุดล่าสังหารสุดยอดที่สุดของบราซิลที่เคยเล่นในชุดเดียวกัน และเราเรียกขานกันในรหัส สาม อาร์ เพราะหน้าชื่อเป็นตัว R ทั้งหมด R แรก อาร์ ไนน์ เฟโนเมโน ปรากฏการณ์แค่นี้ก็ไม่ต้องอธิบายเพิ่มแล้ว อาร์ สอง ริวันโด บัลลงดอร์เพลเยอร์ สายสังหารผู้เชี่ยวชาญจังหวะชี้ตาย อาร์ สาม โรนัลดินโญ่ น้องเล็กผู้เล่นฟุตบอลด้วยเอว เป็นฟุตบอลฟรีสไตล์ เติมเกมรุกแบบคาดเดาไม่ได้ และนี่คือเรื่องราวของพวกเขา ก่อนฟังกดใจให้ด้วยนะครับ คนละจึกตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ย้อนตำนานอ้ายมา สาม คน กับรหัสแรงๆ สาม อาร์ บราซิล ในโลกของฟุตบอลครับ มีไม่กี่ครั้งครับ ที่ดาวฤกษ์ที่เจิดจ้าสามดวง จะโคจรมาอยู่ในระบบสุริยะเดียวกัน และทั้งหมดนั้นเปล่งประกายพร้อมกันบนฟากฟ้าพร้อมกัน โอ้มันจ้าซะเหลือเกิน สาม คนนี้คือหัวใจของบราซิลช่วงยุคปลาย เก้าสิบ ถึงต้น สองพัน โดยเฉพาะในฟุตบอลโลกปี สองพันสอง ที่พวกเขาระเบิดฟอร์มพาทีมคว้าแชมป์โลกด้วยทรงบอลที่ทั้งสวยและโหด สาม อาร์ ได้ลงล่าพร้อมกันครั้งแรกในช่วงโคปาอเมริกาปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่จัดขึ้นในประเทศปารากวัย บราซิลแผดฟอร์มร้อนสอยเวเนซุเอลาไป เจ็ด เม็ด ทั้ง สาม คนช่วยกันยิงช่วยกันเล่น โดยเฉพาะโรนัลดินโญ่ที่เพิ่งเริ่มจะได้ซ่าลงเล่นด้วยความสนุกสุดใจ มีสกอร์ที่เหนือชั้นในตำรับของบราซิลแต๊ๆเขาดอกข้ามหัวผู้เล่นเวเนแล้วเข้าไปหม่ำสกอร์แบบนิ่มๆ ชุดนี้เริ่มเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับบราซิล หลังจากที่พ่ายฝรั่งเศสมาในนัดชิงฟุตบอลโลกปี เก้าสิบแปด บราซิลคว้าแชมป์โคปาอเมริกาปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ด้วยสถิติชนะรวด ยิงประตูรวม สิบเจ็ด ลูก และ สาม อาร์ มีส่วนร่วมกับสกอร์ที่เกิดขึ้น โรนัลโดกับริวันโดถูกเลือกเป็นทีมยอดเยี่ยม และริวันโดเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ และโลกก็ได้เริ่มทำความรู้จักกับโรนัลดินโญ่กันมากขึ้น นั่นคือปีที่ สาม อาร์ แสดงตัว พวกเขาอาจจะไม่ใช่แค่แนวคิด แต่คืออาวุธจริงที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ในพริบตา เกมต่อๆมาที่ สาม อาร์ ได้ลงล่าพร้อมกัน มันเป็นเหมือนกับการรวมพลังของเวทมนต์ เมื่อ สาม สายเดินเข้าสนามพร้อมกัน มันทั้งน่าตื่นเต้น อันตราย และเต็มไปด้วยจินตนาการ ดูเหมือนคนละเว แต่เมื่อนำมาเล่นร่วมกัน เกมรุกดันเกิดสมดุลของการจ่ายเลี้ยงยิงครบทุกมิติของแนวรุกในชุดเดียวแบบพอดีพอดี แม้จะถูกตั้งคำถามว่าจัดตัวแบบนี้มันจะบุกมากเกินไปหรือเปล่า แต่สโคลารี่เฮดใหญ่ก็ยืนยันว่าเชื่อป๋าชุดนี้เนี่ยหวานเจี๊ยบ อาร์ไนน์กับทีมชาตินั้นจัดว่าคม ถ้าแกฟิตแล้วก็จังหวะหนึ่งต่อหนึ่งคือฝันร้ายของกองหลัง ริวันโดทรงประสิทธิภาพ ฉลาดพร้อม create เกม โรนัลดินโญ่ทำให้เกมดูสนุกและคาดเดาไม่ได้ peak กันคนละแบบคนละสไตล์ แต่พร้อมเพียงกัน เมื่อปี สองพันสอง มาถึง โลกก็ได้ตะลึงกับการเล่นของพวกเขา นี่คือจุดเปลี่ยน เพราะตอนนั้นบราซิลกำลังมีปัญหา ทีมไม่ลงตัว ความคาดหวังลดลง แล้วโค้ชสโคลารี่ก็ตัดสินใจ ตัดสายสะดือให้ สาม อาร์ ชุดนี้ออกอาละวาด ปีนั้นเป็นปีที่ทั้งสามคนลงสนามร่วมกันในเวทีฟุตบอลโลก ทุกคนสุกงอมกำลังพอดี อาร์ไนน์แม้ไม่ฟิตเต็มร้อย แต่ก็ยังอยู่ในระดับปรากฏการณ์ ริวันโด เริ่มจะขึ้นหิ้งส่วนโรนัลดินโญ่กำลังห้าวเมื่อโค้ชกล้าจัดทีมเพื่อให้ทุกคนได้ลงพร้อมกันก็มันสาแก่ใจแฟนบอลกันไปเลยสิครับในทัวร์นาเมนต์นั้นพวกเขามอบสไตล์ที่ไม่ใช่แค่ชนะแต่เป็นการชนะอย่างสวยงามทั้งสามคนลงเล่นร่วมกันและมีส่วนกันเกือบทุกประตูของทีมบราซิลเคมีในสนามคือจุดเด่นพวกเขาเหมือนเป็นพี่น้องคลานตามกันมามันคือการเล่นที่ไม่ต้องสื่อสารกันเยอะเข้าใจ play กันได้แบบไม่ต้องพูดพวกเขาเล่นเหมือนรู้ใจกันรู้ทางกันรู้ว่าอีกคนจะวิ่งไปจุดไหนหรือจะทำอะไรต่อซีนได้ถูกเฉลี่ยกันไปครบทุกคนพวกเขารู้ว่าจะเล่นกันยังไงไม่ให้ทับลายกันการเล่นของพวกเขามันเป็นธรรมชาติมากๆสร้างหัวใจของระบบเกมรุกที่เล่นด้วยความเร็วความคล่องตัวและทักษะเฉพาะตัวระดับตำนานซึ่งทุกคนสามารถฆ่ากันได้คนละแบบโรนัลโดยิงไปแปดประตูเป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์โอลิเวอร์คานที่ว่าเป็นมือหนึ่งของโลกในยุคนั้นยังต้านไม่อยู่ริวันโดยิงไปห้าประตูมีบทบาทสำคัญในเกมรุกและสร้าง play เจ๋งๆได้ตลอดนัดชิงก็เป็นเขาที่ยิงเปิดแผลโอลิเวอร์คานให้โรนัลโดเข้าไปซ้ำไม่เหลือซากส่วนน้องเล็กโรนัลดินโญ่เล่นเพื่อความสนุกแต่โคตรมีประสิทธิภาพสร้างไฮไลท์ระดับตำนานด้วยลูกยิงฟรีคิกข้ามหัวเดวิดซีแมนในรอบแปดทีมสุดท้ายสถาปนาตัวเองอาคนที่สามอย่างเป็นทางการพลังเกมรุกที่ไม่มีใครหยุดได้ทั้งสามคนยิงประตูรวมกันได้ถึงสิบห้าประตูจากสิบแปดประตูของบราซิลสร้างมิติใหม่ของสามประสานในศึกฟุตบอลโลกเพราะแต่ก่อนทีมชาติจะมีตัวฮีโร่สักหนึ่งหรือสองคนแต่บราซิลชุดนั้นมีให้ถึงสามไม่มีใครใหญ่กว่าใครทุกคนเล่นเพื่อทีมเพื่อชาติเพื่อฟุตบอลที่สวยงามและเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นในโยโกฮาม่าบราซิลชูถ้วยแชมป์โลกสมัยที่ห้าในเกมที่ตึงเครียดที่สุดบราซิลไม่เร่งพวกเขาแค่ปล่อยให้เวทมนต์ทำงานตามธรรมชาติของมันไปและเมื่อเวทมนต์นั้นคือ สาม อาร์ ก็ไม่มีสูตรรับมือใดๆที่จะเอาพวกเขาอยู่บราซิลที่ถูกมองว่าเริ่มหมดมนต์ขลังเดินหน้าสู่ภารกิจล้างแค้นกู้ศรัทธาของพวกเขาคืนมาสำเร็จพวกเขามีส่วนในการพาเซเลเซากลับขึ้นสู่จุดสูงสุดของโลกจากข้อมูลพบว่าทั้งสามเป็นการประสานงานที่อันตรายที่สุดชุดหนึ่งแต่จังหวะบางครั้งมันไม่ค่อยลงตัวเลยไม่ค่อยได้ประสานงานกันเต็มตัวนักทั้งสามไม่ได้เล่นด้วยกันตลอดเพราะบางช่วงมีอาการบาดเจ็บหรือระบบทีมเปลี่ยนโรนัลโด โรนัลดินโญ่ และริวันโดเช็ครวมๆแล้วพบว่าได้ลงเล่นพร้อมกันในทีมชาติบราซิลทั้งหมด สิบหก นัด ในช่วงเวลานั้นพวกเขาทำประตูรวมกันได้ ยี่สิบเจ็ด ประตู โดยโรนัลโดทำได้ สิบสี่ ประตู ริวันโด แปด ประตู และโรนัลดินโญ่ ห้า ประตู ข้อมูลตรงนี้อาจจะไม่ตรงก็ได้นะครับ แต่เมื่อดูจำนวนแมตช์แล้วถ้ามันจริงก็พบว่าน้อยไปไหมไฮไลท์สำคัญแน่นอนที่แฟนบอลยังไม่ลืมก็คือฟุตบอลโลกปี สองพันสอง นั่นแหละครับแม้จะไม่ได้เล่นด้วยกันเป็น สิบ ปีเหมือนบางตำนาน แต่ช่วงเวลาที่เขาผสานพลังกันจัดไว้อยู่ในช่วงพีคที่แตกต่างกัน มันก็เลื่อมๆกันไปบ้างครับพอริวันโด ก็ใกล้ๆจะหมด peak แล้ว ส่วนโรนัลโดก็เจ็บบ่อย และช่วงนั้นก็มีเจ็บหนักทำให้โอกาสลงเล่นพร้อมกันกับคนอื่นลดลงไปมาก โรนัลดินโญ่ก็จัดว่ายังไม่ peak ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็กำลังมาแบบแรงมากๆ แม้ทั้งสามคนจะอยู่ในทีมชาติพร้อมกัน แต่ฟอร์มระดับสูงสุดของแต่ละคนดันไม่ตรงกันเป๊ะทำให้โค้ชเลือกใช้งานหมุนเวียนตามจังหวะฟอร์ม การ rotation โดยเฉพาะในเกมอุ่นเครื่อง หรือทัวร์นาเมนต์รองทำให้โอกาสที่ทั้ง สาม อาร์ จะอยู่ในสนามพร้อมกันยิ่งน้อยลง แต่การมี สาม อาร์ อยู่ในสนามพร้อมกันคือจินตนาการครับที่แฟนบอลทั่วโลกอยากเห็นบ่อยกว่านี้ ซึ่งในโลกจริงมันก็มีทั้งความซับซ้อนด้านเทคนิคและจังหวะชีวิตนักเตะเข้ามาเกี่ยวข้อง จากนั้นไม่นานตำนาน สาม อาร์ ก็เริ่มปิดทำการลง น่าจะเป็นเกมฟุตบอลโลกนัดชิง ที่เราเห็นพวกเขาลงเล่นพร้อมหน้าในฟอร์มสุดยอดกันแบบเต็มๆ ปีต่อๆมาริวันโดเริ่มหลุดจากทีม โรนัลโดก็เช่นกันเพราะสภาพร่างกาย ส่วนโรนัลดินโญ่ก็เข้าภาวะ peak ของ peak ไปอีกพักหนึ่งก็ประสบปัญหาฟอร์มตก แม้ทั้งสามจะยังเล่นให้ทีมชาติต่อหลังปี สองพันสอง แต่การเล่นร่วมกันในระดับท็อปก็เริ่มลดลง หลังปี สองพันสาม ริวันโดเริ่มหลุดจากทีมชาติ สิ้นสุดสามอัจฉริยะในชุดเหลืองทองที่เคยทำให้โลกทั้งใบหยุดหายใจสามประสานสามคนนี้ทำให้ทีมชาติบราซิลยุคนั้นมีเกมรุกที่ทรงพลัง และเป็นที่จดจำของแฟนบอลทั่วโลก พวกเขาทิ้งปรัชญาการเล่นฟุตบอลให้สนุกไว้เป็นมรดกแก่ชนรุ่นหลัง พวกเขาคือตัวแทนของรอยยิ้มในยามที่เล่นฟุตบอลร่วมกัน พวกเขาทำให้โลกจดจำว่าฟุตบอลคือศิลปะที่มีชีวิต สาม อาร์ ไม่ได้เล่นแค่เพื่อชนะ แต่เล่นเพื่อสร้างความสุขบนสนาม สาม อาร์ คือตัวแทนของยุคทองที่ปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ก่อนจะเข้าสู่ยุคฟุตบอลที่เปลี่ยนแปลงไปของบราซิล แม้ว่าเวลาจะผ่านไป ชื่อของพวกเขายังคงอยู่ ไม่ใช่แค่ในสถิติ แต่ในหัวใจของคนที่เคยเห็นฟุตบอลในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดเลยแหละครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ